โอเคกี่คนละครับ130แล้ว300เดี๋ยวให้พบกับนางแบบประจำบริษัทนะฮะ <laughs> นะฮะวันนี้นะครับเราได้เลิกเบิกชัยนะฮะแดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะออกรถใหม่ให้อิงฟ้าวราหะนะครับ ให้อิงฟ้าวราหะเพราะเธอยุ่งมากนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องหารถให้เธอแบบสะดวกสบายราคาประหยัดไปไหนมาไหนสะดวกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ฝากแชร์ด้วยครับ นี่แกรนด์ไทยแลนด์ครับ อ่ะไม่รอช้าครับวันนี้มาพบกับนะฮะเจ้าแม่รถหรูนำเข้านะฮะ ไม่ต้องพูดชื่อทุกคนรู้แล้วนะฮะเสียงเขาก็ดังดังเป็นเจ้าแม่ทั้งแฟชั่นผมสั้นเสียงดังขายเก่งเจ้าของลิขสิทธิ์รถนำเข้าเกือบจะเพียงผู้เดียวในประเทศไทยเดี๋ยวรถรุ่นนี้ บอกเลยว่าหาที่อื่นหาไม่เจอต้อง AEY Auto Import เท่านั้นนะฮะขอต้อนรับคุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะ
เห็นไหมเสียงดังเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นี่มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ยินนะเนี่ย
เอาใหม่มีส่วนตัว
อ๋อเหรอครับเสียงดังมากเป็นไงสบายดี
ค่ะ ค่ะ นะคะ สบายดีค่ะ เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่
โอเค
ค่ะ
เขาเรียกว่ารวยแล้วหนีเที่ยว
นะคะ ไม่ได้หนีเที่ยวค่ะไปหาลูกค้าค่ะ
นี่นาทีนี้ยังต้องไปหาลูกค้าอีกเหรอเคลียร์ลูกค้าให้หมดก่อนดีไหม <laughs> เป็นไงตอนนี้ขายดีไหม
<laughs> ขายดีค่ะ แต่ว่าปัญหาของเอตอนนี้ก็คือขายได้แต่ไม่มีรถ คือรถน้อยมากแล้วนะคะ ตอนนี้รถเหลือน้อยมากจริง ๆนะคะแล้วก็เอาผาดพี่ณวัฒน์วันนี้เข้ามาเนี่ยวันนี้ช่วงเย็นนะคะ
ครับ
จะมีรถเข้ามาอีก6คัน แต่เป็นรถประมูล
6 คัน
ราคาปาไป 4,150,000 แล้ว
อ่ะแต่มีเจ้าของหมดแล้วมีไหม
ว่างค่ะสำหรับรถนี้ว่างอยู่นะคะก็
เอาอย่างนี้คือมันอาจจะไม่ได้ทันตาเห็นมันอาจจะไม่ได้ทันใจเช่นวันนี้พรุ่งนี้มะรืนไม่ใช่แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่เกินภายใน1เดือนแหละนะฮะภายใน1เดือนคุณต้องได้นี่เราก็รอตั้งประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ต้อง2เดือนนะต้องประมาณ2เดือนนะครับแต่ต้องพูดให้อิจฉาเลยนะอันเนี้ยเป็นล็อตเก่ามันก็จะถูกกว่ากันสักแสนครึ่งแสนนี่พูดจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้4 แสน 4 ล้าน 2ใช่ไหม
4,150,000ค่ะ
4,150,000รีบซื้อเลยไม่ต้องไปต่อเขานะไม่ได้มาออฟเวียดออกนอกหน้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆมัน
ใช่ค่ะขึ้นทุกอาทิตย์เลยค่ะพี่
สาเหตุที่ขึ้นเพราะ
เพราะว่ารถมันขาดตลาดหนักแล้วก็คือมันไม่มีในที่ประมูลแล้วด้วยนะคะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าทุกวันนี้เราได้มาเนี่ยเราต้องไปซื้อต่อจากคนที่เขาประมูลได้อีกทีนึงอะค่ะ
เอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะเพราะหนึ่งอะไหล่ก็ยังไม่ผลิตใช่ไหมช่วงนี้จะต้องหยุดการผลิตไปประมาณสักครึ่งค่อนปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับญี่ปุ่นยังไม่ผลิตเลยแล้วก็รุ่นนี้เปิดตัวมาที่ราคาพูดตรงๆนะถูกเกิน ถูกเขาถูกเกินตั้งแต่แรก
ค่ะ
แรกๆเขา3 ล้านต้นๆเอง
339แรกๆเลย
ใช่เขาถูกเกิน พอถูกเกินปั๊บมันจึงเป็นปัญหาของการจอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าคุณภาพของสินค้า perfect ไหมโคตร perfect เลยสำหรับคนที่ต้องการความสบาย
ค่ะ
ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ต้องการแบบคล้ายๆ daily use อะไม่ต้องแบบกระโจนแบบเหมือนกับสปอร์ต
ค่ะ
ไม่ต้องแบบหน่วยนาดเหมือนกับรถญี่ปุ่นที่เป็นรถเก๋ง
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มัน comfort
ค่ะ
สะดวกดูหรู แล้วก็ดูสบาย
ค่ะค่ะ
นะฮะสี่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ 4,150,000แล้วค่ะล็อตสำหรับที่จะเข้าวันนี้ว่างพร้อมให้จับจองนะคะประมาณ6คัน
6 คัน คนดูมีทั้งหมดกี่คนครับตอนนี้ 600กว่าคน 6 คันเอาไป100คนต่อ1คัน ใครอยากได้พิมพ์เลย
<laughs>
แต่ไม่ต้องจ่ายเงินนะฮะ พิมพ์ไว้ให้รู้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณเอ๋เสร็จแล้วเนี่ย เธอจะโทรไปหา
ค่ะ
นะจะทักไลน์ไปหาพิมพ์เลย 4150000 อย่าลืมนะ
ค่ะ
มันล้านนะ
ค่ะ
4150000
ค่ะ
พิมพ์ไปก่อนเอาไม่เอาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ตอนนี้คือปัญหาคือลูกค้าเนี่ยที่ซื้อแล้วเขาสู้ราคาเนี่ยนะคะพี่ณวัฒน์ก็พูดเลยว่าถ้าท่านใดที่ต้องการใช้รถช่วงนี้รีบเข้ามาเพราะว่าอาทิตย์หน้าเอกไม่แน่ใจแล้วว่าเอกจะได้รถไหมแล้วก็ตอนนี้มันมีรถที่ไม่สมประกอบเข้ามาแล้วนะคะ
เราเป็นยังไงครับไม่สมประกอบ
ไม่มี BSM ไม่มี blind spot ไม่มีสลูป
อ๋อ
นะคะแล้วก็
แล้วเขาไปเอามาจากไหนอ่ะ
เขาก็คือก็ตอนนี้คือจริงๆอะสเปคพวกนี้มันเป็นสเปคที่ประเทศญี่ปุ่นเขาใช้ สเปคคนไทยที่เราใช้ option เยอะๆอย่างเงี้ยตอนนี้มันไม่มีในที่ประมูลแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอาถ้าอย่างนั้นเราไม่ซื้ออันพูดตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะแต่เอ๋ของเอ๋นะคะของเอ๋เนี่ยเอ๋บอกเลยว่าเอ๋คัดเอาแต่ที่ option เต็มมา
เอาเป็นว่า perfect จะสวยขนาดไหนอะถือไมค์คุณหรือไมค์ผม
ค่ะ ไม่พี่ค่ะไม่เอ๋อันนี้
โอเคเอาให้เขาลงได้ไหม
ลงมาเลยค่ะ
แล้วที่สำคัญเอาลงเลยตามสบายที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมซื้อกับคุณเอ๋
นะคะ
ทุกอย่าง perfect ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนในวงการบันเทิงแล้วคุณเอ๋จะมาส่งนะติดตามได้และ request ได้อยากให้คุณเอ๋ไปส่งถึงที่ request เลย41เอาไปดูนี่ไปดูรถไปดูรถ
ค่ะคันนี้พี่ณวัฒน์ซื้อกับเอ๋เป็นคันที่เท่าไหร่
4 คันที่2เดี๋ยวจะซื้อคันที่ 3อยากได้คันที่3กำลังคิดอยู่เพราะว่าอยากได้ประมาณเดือนธันวาเร็วๆ
คันที่ 2แล้วขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ ได้ค่ะพี่แต่ว่าตอนนั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีค่ะว่ารถมันจะเป็นยังไง
ใช่แต่ว่าไม่ใช่รถตัวนี้อยากจะซื้อขับเอง
ค่ะ คันนี้พี่ณวัฒน์ซื้อให้กับ
คือ อิงฟ้า
อิงฟ้านะคะเป็นบอสที่น่ารักมากๆเลย
เราบอกเลยนะไม่ต้องมาส่องป้ายทะเบียนผมซื้อแล้ว470 300ใบกับหงทองเมื่อกี้นี้
อ๋อเหรอคะ
ใช่ผมจองแล้วนะถูกไม่ถูกช่างมันเราซื้อแก้เคล็ด
ค่ะค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมถูกเรา happy ไม่ถูกเราก็ happy
ถูกก็ได้อีกคันหนึ่ง
ไม่ ถ้าถูกแค่3ตัวก็ได้ล้านกว่าบาท
อ๋อโอ้โห
อ้าว300ใบ
โอ้300ใบเลย
300ใบ470 300ใบคุณณวัฒน์ซื้อแล้วไม่ถูกไม่เป็นไรนะฮะถูกก็โอเคเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนส่องกันใหญ่เลยว่ารถอิงฟ้าเลขอะไรเพราะว่าอิงฟ้างวดที่แล้ว14 คุณเห็น14ไหม
อ่า ค่ะ อ๋อบ้านเลขที่
2ตัว
เหรอคะงวดที่แล้วออกอะคะ
งวด เนี่ยเพิ่งเสร็จซึ่ง
อ๋อฮะ
1 สิงหาคือ14
ค่ะ
14แล้วอิงฟ้ามาบ้านผมอ่ะเอารถคันเดิมอ่ะมารับผมไปแอร์พอร์ตแล้วอิงฟ้าบอก14สวยจังแล้วก็ไปต่างจังหวัดด้วยกันไปขอนแก่นเข้าโรงแรมห้องน้องอิงฟ้าก็
ค่ะ อือหือ อ๋อ
14แล้วน้องอิงฟ้าก็เลยเละกันทั้งด้อมเลย
โอ้โหอย่างนี้เขาต้องเรียกแม่อิงฟ้าหรือเปล่าคะ
ถูกเละ เขาเรียกแม่อิงฟ้าปะทะแม่น้ำหนึ่ง
เอาแม่น้ำหนึ่ง
แล้วที่สำคัญทุกคนรอรถคันใหม่ผมก็เลยซื้อกันไปแล้วช่างมันเถอะ
ค่ะ ค่ะ
มันเอาไปดูข้างหน้าก่อนเร็วๆเดี๋ยวผมให้ขับเข้าบ้านด้วย
ค่ะค่ะ สวยมาก
คุณดูความสวยคุณเอ๋ลองอธิบาย
ค่ะ
ความแตกต่างความงาม
คันนี้นะคะเป็นAlphardนะคะรถตู้ที่พูดเลยว่าเป็นรถตู้นำเข้าหรูนะคะที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนั่นเองนะคะแล้วก็ วันนี้พูดเลย
สวย
พี่ณวัฒน์วันนี้หนักขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ
อ่า
เมื่อวันซืนเนี่ยเพิ่งได้รับข่าวมาว่า
อ่า
ตอนนี้สถานการณ์ของรถโรงงานยังไม่ผลิตต่อเนื่องนะคะแล้วก็ล่าสุดวันนี้พี่คือ
ครับ สวยจังเลย
โรงงานที่เขาผลิต
ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่
หนังอะค่ะล้มละลาย
เอ้าจริงเหรอ
จริงค่ะโรงงานที่ผลิตหนังนะคะพวก
หนังคือเครื่องหนังนะ
ไม่หนังเบาะ
หนังข้างในนะฮะ
ค่ะพวกเบาะของโตโยต้านะคะเขา
แล้วมันก็จะไม่ได้ซีรีส์เดียวกันดิ
โอ้ยตอนนี้ก็เป็นปัญหาหนักของโตโยต้าเขาแล้ว
อาจจะยากหน่อย เฮ้ยมาดูความหรูข้างใน
ไปชมเลยค่ะ
คันนี้ออปชั่นครบนะครับเปิดประตูให้หน่อยครับ
รถปกติ
อันนี้เปิดฝั่งนี้ค่ะคุณนั่งไว้แล้วคุณนั่งไว้ดีละ
กลางปีหน้ายังไม่รู้ว่าจะได้เลยหรือเปล่าอะค่ะพี่ตอนนี้
ทุกอย่างออปชั่นเต็มนะฮะโอ้ยคุณอิงฟ้าเอาไม่มาฮะ
นี่ค่ะ มีโบค่ะมีโบ
นึกว่าคุณอิงฟ้าจะมานะ
นี่มีหมอนด้วยหมอนของน้องอิงฟ้า
เอ้ย
<laughs> วันก่อนน้องอิงฟ้าใส่เสื้อแจ็คเก็ต AEY
ใช่ซ้อม <laughs> แล้วเข้ามาห่มตลอดเลยนะ
อ่าฮะ น่ารักคนน่ารักมาก อ่าฮะเขาชอบใช่ไหมคะ
เขาหนาวแล้วก็ชอบ
อ๋อเดี๋ยวเอามาให้เพิ่มค่ะ
ได้แล้วก็มีของที่ระทึกมาให้ด้วย
ค่ะแอลกอฮอล์
ของ AEY ทั้งหมดวันหลังก็เป็นเจ้าแม่ cosmetic ไปด้วยละกันเนาะช่วงรถขาดตลาดก็ขายสบู่ขาย
ใช่ <laughs> นั่นน่ะสิเอกก็กำลังคิดจะหาขายอยู่เหมือนกันเนี่ยพี่
นี่ ให้ครบเซ็ต
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะเอาจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวยนะมีปัญหาอะไรระหว่างการใช้งานหรือรถที่คุณไม่ได้ซื้อจากเขาแต่บังเอิญว่ามันเป็นรถหมวดหมู่เดียวกัน
นำเข้า
นะครับขอความช่วยเหลือเขาได้
ค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือฝากผีฝากไข้ได้
ค่ะ
รับผิดชอบไม่มองเลยเอาไปเลย
ค่ะ
ลากกันเข้าไปเลยแล้วก็ไปว่ากันว่ามันเกิดอะไรจะซ่อมยังไง
ค่ะ
ให้คำปรึกษาดีแล้วอย่างหนึ่งคนใช้รถเนี่ยไม่ต้องการแบบเสียเวลาไปกับรถ
ค่ะ
เราทำงานเยอะใช่ไหมรถพังหรือรถมีปัญหาปั๊บเราอยากจอดแล้วเราอยากจะไปต่อ
ค่ะ ค่ะ
คุณเอ๋ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ค่ะนะคะ
เขามีรถสไลด์มี
ใช่ค่ะถึงที่เลยนะคะแล้วก็มีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วยนะคะ
เนี่ยแกขอบอกเอารถไหมเอารถไหมบอกไม่เอาเกรงใจ
ค่ะ
เราก็เอาคันเก่าๆไป
ค่ะ
นะอ้าวมีอะไรจะชักชวนเพิ่มเติม
แล้วก็ติดต่อช่อง เวลารถมีปัญหาเนี่ยติดต่อได้หลายช่องทางมากนะคะก็จะมีทั้งในเพจสามารถทักไปจะมีแอดมินนะคะหรือติดต่อทางศูนย์บริการนะคะหรือติดต่อช่องทางไลน์คือจะมีคนคอยดูแลตลอดหลายแผนกอย่างนี้ดีกว่า
เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นลูกค้า AEY สักหนึ่งคันเนี่ยคุณได้เบอร์มือถือส่วนตัวช่างด้วย
ใช่ค่ะใช่มีอะไรก็โทรได้24เลยค่ะแล้ว
แล้วช่างอะ ขี้เกรงใจเกรงใจ ขี้เกรงใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบบอกทุกอย่างเช่นอันนี้เสียไอ้นี่อะไรกี่วันได้ราคาเท่าไหร่จะเอาไม่เอาจะเอาแบบไหนไม่เอาแบบไหน
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนผม ทิ้งไปคันนึงกับแกเนี่ย <laughs> คือไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> ค่ะนะคะก็
นะฮะงองแง
ใช่ก็ตอนนั้นรถ
แต่ไม่ได้ซื้อจากคุณเอ๋นะฮะ
คันนั้นพี่ณวัฒน์เห็นบอกว่าซ่อมไปตั้ง3 ล้านกว่าแล้วมันไม่จบ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดก็เลยเนี่ยแหละ คันนี้แหละเดี๋ยวจะซื้อใหม่อีกคันหนึ่งในเดือนธันวา
ได้ค่ะ
แต่อยากได้สปอร์ตที่แบบ ผมขับรถเป็นงานอดิเรกก็คือหมายถึงว่าเรา enjoy เราไม่มีเวลาไปตีกอล์ฟไปเล่นฟิตเนสกับใครเขา
ชอบขับรถ
ก็จะขับรถแล้วมันได้แบบออกกำลังกายได้ยืดเส้นยืดสายได้ใช้สมองมองนู่นมองนี่
มันเป็นความรู้สึกความชอบของคนที่ชอบรถนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วก็ผมแนะนำนะครับถ้าขับเองได้ขับบ้างเพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณขับรถเองอายุเยอะแล้วเนี่ยจะทำให้คุณไม่เป็นอัลไซเมอร์
อื
จะทำให้คุณไม่เป็นเขาเรียกว่าซึมเศร้า
ม
จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีสีสันในการคิด
ค่ะ ค่ะ
เวลาคุณขับรถคุณต้องใช้โสตประสาททุกส่วน
ค่ะ
ขามือหูจมูกปากนะฮะคุยโทรศัพท์ติด
ค่ะ
small talk ไปด้วย
อ่า
คุณต้องเป็นอัจฉริยะคุณจะเป็นอัลไซเมอร์ไม่ได้นะ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับพี่ณวัฒน์หน่อยนะคะเป็นคันที่ 2ครอบครัวเอ๋อีกแล้วเอาตรงข้างหน้าเลยค่ะ
ได้ครับ ได้เอาตรงไหน เอาตรงข้างหน้าเลยนะครับขอบคุณนะครับ
คุณจิ๊บเอาดอกไม้มาพี่ณวัฒน์เชิญค่ะ
อุ้ยตรงนี้เลยนี่สวย
ได้
ขอบคุณนะครับ
ยินดีต้อนรับพี่ณวัฒน์นะคะแล้วก็น้องอิงฟ้าแล้วก็ทั้งคณะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ทุกท่านนะคะเข้าสู่ครอบครัว
ครับ
AEY Auto กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดและมีความสุขกันเต็มทั้งคันรถเลยนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะพี่
โอ้ ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณคุณเอและก็พนักงานทุกท่านจาก AEY Auto รถหรูนำเข้า
ค่ะ
<laughs> ต้องรถหรูนะ
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกคันนี้ให้น้องอิงฟ้าคะ
ถ้าไม่ เพราะน้องอิงฟ้าเขาต้องใช้รถแบบนี้คือเขาจะต้องอยู่แล้วมีข้าวของเยอะ
อ่าฮะ
แล้วคนขับเนี่ยเราก็รับสมัครใหม่เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้
อ่าฮะ
เป็นคนผู้ออกเป็นผู้ใหญ่หน่อยเพราะต้องอยู่กับน้องเกือบตลอดก็เลยจะต้องใช้คนที่ใจเย็นมากๆแล้วรถคันนี้สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้
ค่ะ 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 อื
พูดตรงๆนะครับเราขออนุญาตนะฮะติดฟิล์มค่อนข้างมืดนิดนึงตำรวจอย่าว่ากันนะเพราะว่าศิลปินเนี่ยบางทีมันไม่มีเวลาแล้วต้องเปลี่ยนชุดราตรีต้องเปลี่ยนเสื้อต้องเปลี่ยนกระโปรงทุกอย่างก็จะถูกจัดเก็บมิดชิดแล้วจะมีช่องเก็บของมีความเย็นทุกอย่างครบอาหารการกินกินได้แล้วก็
มค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้รู้สึกว่าน้องได้อยู่บ้านบ้างเพราะน้องชีวิตอยู่กับห้องแคบๆทำงานตลอดบ้านรถคันนี้เหมือนอยู่บ้าน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าถ้าไม่มีใครมากวนมีแค่พี่เลี้ยง1คนคนขับ1คนพี่เลี้ยงนั่งเบาะหลังน้องก็จะนั่งเอกเขนก2เบาะ3เบาะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา
นอนสบายได้พักผ่อนด้วย
น้องบอกว่าเอาผ้าห่มขึ้นมาเอาหมอนขึ้นมาสบายบือเพราะรถคันเก่าก็เป็นรุ่นนี้แต่เป็นรถเก่าแล้วน้องก็เอาที่นอนหมอนมุ้งมากางได้
อ่าฮะ โอ้ดีเลยค่ะ
มันเป็น home service นะฮะมันทำให้เรารู้สึกว่า like a home ก็คือถ้าคุณนั่งรถไกลๆหรือรถติดหนักๆอย่างเงี้ยใช้ชั่วโมงครึ่งหลับไปเลย
อ่าฮะ
กว่าจะถึงที่ใหม่คุณก็ชาร์จไฟเต็มที่
แล้วข้อสำคัญนะคะรถ Alphard เนี่ยช่วงล่างนุ่มมากนะขับขี่ไปไหนเนี่ยเหมือนกับโซฟาเคลื่อนที่อ่ะไม่เหนื่อย
คือเอาจริงๆนะครับคุ้มกับราคาเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นรถสำหรับการทำงานและหาเงิน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณอยากขับรถเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวคุณจะขับในวันๆขับอะไรขับไป
ค่ะใช่
<laughs> แต่ไปได้ไม่เยอะนะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าคุณจะขับไปทำงานหาเงินคุณต้องมีแฟนคลับให้ดอกไม้ให้ขนมให้ของคุณต้องขนใส่รถให้ได้
ค่ะ
ตุ๊กตาต้องแบบนี้
ค่ะ
perfect ที่สุด
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ AEY นะครับ AEY Auto รถหรูนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือ6คัน 4,150,000 พิมพ์ให้ถ้วนมีคนพิมพ์ไหมเนี่ยถามจริง
ค่ะ <chuckles>
มีคนพิมพ์บ้างไหม พิมพ์เดี๋ยวนี้ให้มี6คันเอาไม่เอาเราค่อยไปคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะก่อนจากกันต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ AEY
ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากนะคะขอบคุณมาก
นะครับแล้วเดี๋ยวอุดหนุนตลอดรับ สัญญาว่าจะไม่เป็นลูกค้าใครถ้าเขาไม่ให้เราฟรีสักคันหนึ่งล้อเล่น
ๆว้า <laughs> ก็
ไม่เป็นขอราคาพิเศษ
คือ เราดูแลจริงๆอ่ะคือหลายคนชอบบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราเห็นไปดูแลคนดังน่ะดีอย่างนี้อย่างนี้แล้วคนทั่วไป
โอ้ยเขาไม่ได้ดูแลคนดัง
อ่าฮะ
ดูแลคนปกติเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าคนปกติซื้อเยอะมากดูได้ตามเพจนะครับแล้วก็กระซิบว่าถ้าใครอยากเจอคุณเอ๋ตัวจริงเนี่ยก็สามารถ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
request ได้เวลาที่ไปออกรถแต่ต้องรอคิวเธอนิดนึงเพราะเธอเองก็มีทั้งงานราษฎร์งานหลวงทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะงานท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ นิดนึง
นิดนึงขอบคุณอีกครั้งนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากมากค่ะพี่ณวัฒน์
เดี๋ยวเราจากลากันด้วยภาพเดี๋ยวให้ขับเข้าไปเลย
ได้ค่ะนะคะนี่ค่ะติดสติกเกอร์มิสแกรนด์มาด้วย
ไปเก็บให้ผมหน่อยไปเร็วๆคันที่ซื้อมาก็ยังอยู่ ไหนครับ
ติดสติกเกอร์มิสแกรนด์ไทยแลนด์มา
นี่ปิดได้เลย
นี่
ปิดได้เลยมานี่สวยเชียร์
ขับไปไหนมาไหนนี่รู้เลยนะคะว่าน้องอิงฟ้า
ใครที่ชอบ ที่จะให้ดีไซน์เป็นแบบไหนผมว่ารถรุ่นนี้สามารถทำได้นะครับ เพื่อเป็นของเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
unique ขององค์กร
อ่าฮะ
ช่วยบอกเขาถอยหลังเก็บให้หน่อยช่องกลาง
ได้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะพี่ณวัฒน์
ขอบคุณนะครับลาเลยเหรอ
แล้วก็ เพื่อนๆทุกท่านเย็นนี้นะคะ6 โมงเย็นเตรียมพบกับบิ๊กกองทัพ Alphard เข้าใหม่นะคะที่โชว์รูมเรานะคะแล้วก็ พี่ณวัฒน์ขอบอกแฟนๆของพี่ณวัฒน์หน่อยสิคะให้ติดตามเพจเอ๋
ตรงนี้เลยตรงนี้ ว่า ติดตามด้วยนะครับเพจนี้ไม่มีพิษไม่มีภัย
มีความรู้
มีแต่เรื่องความรู้สนุกสนาน อาจจะป้งชึ่งบางจังหวะ
โดยเฉพาะแม่ค้าคนนี้
เพราะว่าเธอไม่เคยแก่คำว่าแก่สะกดไม่ได้
<laughs>
มันดีเพราะว่าใครสะกดคำว่าแก่แล้วอยู่บ้านเหงา
อารมณ์ดี
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีพลังงานนะฮะเพราะฉะนั้นมาเสพพลังงานจากเพจนี้ได้
อ่าฮะ
AEY เนี่ยที่คุณกำลังดูอยู่นะฝากกดไลค์นะครับนิดนึงฝากกดแชร์ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะซื้อรถหรูนำเข้าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามโทรถามเธอนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วให้เครดิตผมนิดนึงไม่ได้อะไรเราบอกว่าพี่ณวัฒน์แนะนำ
ขอบคุณมาก ค่ะ
เผื่อว่าคุณเอ๋อาจจะให้แบบกะปิน้ำปลาเพิ่มนิดหน่อย
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ใส่ในรถ นะฮะแต่ที่แน่ๆได้เสียงหัวเราะทั้งวัน <laughs> โอ้โห
<laughs> ใช่
อย่างเงี้ยทั้งวันเลย
ใคร ใช่เอ๋เป็นคนหัวเราะอย่างนี้แหละแล้วก็เคยติดตามเอ๋นะคะจะรู้เลยนะคะว่าเราจะมีการรีวิวรถแบบรถนำเข้านะคะที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนกันแบบเยอะมากมายสร้างพลังบวกด้วยนะคะในการที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้มันมานั่นเองนะคะ
ใช่ เนี่ยผมฝากนิดนึงสักวันหนึ่งคุณต้องจัดคาราวานAlphard นะ
จัดค่ะจะจัดอยู่พี่
จัดให้มันเยอะๆเลยจัดให้มันเป็นพันคันเลย
เอ๋จะพาไปเที่ยวแรลลี่อยู่แต่ว่ามัน
เป็นพันคันเลย
ยังโควิดอยู่ก็เลยยังหยุดก่อน
ไม่โควิดแล้วเนี่ยออกได้แล้วเลิกโควิดแล้วเขาเลิกกันนานแล้วคุณ เดี๋ยวท่านนายกเขาว่าเขาบอกไม่เอาออกได้ตามใจนะ
<laughs> เป็นห่วงท่านเหรอคะ <laughs>
<laughs> นะครับไม่มี มากเลย <laughs> เอาอย่าไปพูดถึงท่านปล่อยท่านไปนะฮะ4150000
ค่ะ
พิมพ์ก่อน 4,150,000 กับAlphard มีสีอะไรบ้าง
สีขาวกับสีดำค่ะ
สีขาวกับสีดำมีแค่6คัน
ค่ะ
ราคานี้ผมเอาคอเป็นที่ตั้งเลยครับว่าสำหรับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ถูกที่สุด
ล็อตนี้ด้วย
สำหรับเดือนหน้าคันนี้จะถูกกว่าเดือนถัดไปเพราะเขาจะไม่ออกอีกแล้วพักใหญ่ๆทราบว่าประมาณพฤษภาปีหน้าถึงจะเริ่มต้นชีวิตกันใหม่
ใช่
เพราะตอนนี้เงินเฟ้อเยอะมากซื้อแต่ครับนะฮะตอนนี้37บาทแล้ว
ค่ะ
รถนำเข้าแย่แล้วตอนนี้ทุกอย่างนำเข้าพังมากเพราะฉะนั้นรีบจับ
ค่ะ ขอไปดูอีกคันหนึ่งพี่ณวัฒน์หน่อยสิ Cayenne น่ะ
นี่จดทะเบียนเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมแต่ยังไม่ใส่ป้ายทะเบียน
<laughs> นี่นะคะคันแรกที่พี่ณวัฒน์ซื้อจะเป็น
นี่
Cayenne
ใช่แล้วก็ นี่คันนี้ใช้ดีมากขอโทษนะฮะ
ค่ะ Harrier ใช่ไหมคะ
เป็นรถที่ใช้สะดวกสบายเป็นรถที่ใช้หาตังค์
อ่าฮะ
แล้วเป็นรถที่ขับเองมันมาก
มันมากประหยัดน้ำมันด้วยนะพี่คันนี้
มัน ก็เรามีไอ้ตัวชาร์จแบตใช่ไหมถ้าคุณเอ๋มาตั้งไว้เนี่ยก็ได้ประมาณไปถึงออฟฟิศได้กลับมาเกือบถึงบ้านได้
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ประมาณ70โลอ่ะ
ค่ะค่ะ
70โลสบายๆถึงจะสวิตช์เป็นน้ำมัน
อืมค่ะ
แล้วก็คันนี้ก็ไม่ดื้ออะไรเลยน้ำมันเดี๋ยวนี้บางทีเราอยากได้เบนซินสีเหลืองมันไม่มีเป็น95ก็สลับได้
ค่ะ ค่ะ
สามารถ combine กันไปมาได้สนุก
ตอนนั้นพี่ณวัฒน์ซื้อไม่ถึง8 ล้านพี่รู้ไหมว่าตอนนี้เท่าไหร่
โอ้โห เท่าไหร่ฮะ
9 ล้านกว่า
สม สม
<laughs> รถราคาแพงขึ้นทุกวันค่ะ
ขอโทษแล้วของผม option เต็มมากนะเต็มเพราะแอบนินทานิดนึงไปบอกเขาแล้ว
ใช่คันนี้เต็มมาก ค่ะ
คันนี้ของใคร กรรชัยกำเนิดพลอย <laughs> ผมไปบอกมันแล้วบอกนี่คุณกัญชัยคุณน่ะจองรถแล้วคุณก็ใจร้อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมเลยต้องไปรับมรดกคุณ สวยมากนี่แอบให้ดูนะ
ค่ะ มาดูค่ะ
นี่ขอโทษนะดูความยับเยินของการใช้งาน ผมชอบอะไรรู้ไหมเบาะแดง
ค่ะ
เบาะแดงสวยมากแล้วก็ใช้ไม่มีช้ำเลยอ่ะแล้วดูสิเนี่ย ไปไหนสัมภาระทุกสิ่งทุกอย่างอยู่อย่างนี้แหละฮะครบถ้วนขบวนความนะ ใช้สบายมีปัญหาอะไรบอกนะครับถ้าคุณจะเช็คหลักกิโลแล้วคุณไม่ไหวจริงๆคุณก็โทรบอกคุณเอ๋นะฮะก็ทิปค่าเด็กมาขับรถบ้างอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
คุณไปทำงานหลักล้านคุณจ่ายหลักพันหลักหมื่น
ขออนุญาตเหงื่อแตกเต็มเลย
คิด อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย
<laughs> อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ค่ะ
นะครับขอบคุณฝากเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ได้ค่ะก็สนใจนะคะรถยนต์นะคะฝากเบอร์ติดต่อค่ะ 0866681999
ช้าๆช้าๆคุณพี่
0866681999 นะคะ
โอ้โหเลขทำมาหากินมากเลยอ่ะ
แล้วก็ 025874666 นะคะ
025874666 โอ้โหคล้ายๆหงทองเลยลงท้ายเดียวหกหมดเลย
74666 หา ของทองและ add ไลน์นะคะ
เลขรวยฮะ
@AEY Auto นะคะช่องทางการติดต่อนะคะพิมพ์คำว่า AEY Auto นะคะจะขึ้นมาทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง IG แล้วก็ TikTok ค่ะนะคะ
โอเคนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับอย่าไปซื้อที่อื่นที่นี่เขาปังปังจริงๆไม่ได้เป็นเพราะเราซื้อแล้วเราบอกว่าปังนะ
ค่ะ
เป็นการซื้อรถที่ไม่ต้องเจอเซลล์อะครับ
ค่ะ
บางทีเรากลัวเซลล์เนาะบางทีหลายๆที่เราอาจจะกลัวเซลล์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซื้อที่นี่นะต่อให้เป็นพนักงานผู้ช่วยเขาก็จะลิงก์ผ่านเจ้าของตลอด
ใช่ค่ะ
เจ้าของดูแลเองไม่เสียหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเสี่ยงด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคันต่อไป
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านขอบคุณพี่ณวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
บ๊ายบา ย ชมเลยค่ะเอาผาดค่ะ
อย่าลืมนะ470อย่าลืมนะถ้าผิดขึ้นมานะ จองเลย
<laughs>
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving.